สวัสดีครับ ผมถนอมเองครับ มื้อนี้นะครับผมสภาพโมเมนพี่น้องนะครับ มาตามเบิงผลงานโสมแดงที่ใส่กับต้นหอมนะครับลำมันดีแบบไหนนะครับตาม สวัสดีครับ ป้าซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
สายแม่มันโอนคนหัวเรือเรือจังหวัดอุบลค่ะ
โอ้จังหวัดอุบลเนาะ
จ้า
ที่ป้าปลูกต้นหอมแม่นบ่
แม่ค่ะ
ต้นหอมใส่โสมแดง
จ้าแต่ตรงนี้
ครับแล้วมันดีแบบไหนป้า
มันแข็งแรง
มันแข็งเลยโอ้มันแข็งแรงแตกกอดีเบิ่งได้ว่ามันแตกกอแบบไหนเปิดให้เบิ่งเนี่ย
แต่ว่าจังสิล่ะคุณน่ะมันกำลัง โอเคดีปัญญัง
โอ้แตกกอแพ้ดีบ่
ดีแม่น
บ่ครับก็เบิ่งทั้งพี่เลยป้าครับเปิดให้เบิ่งเนี่ย
แต่ก็ดีแค่ แต่ก็แข็งแรง
ครับ
บ่เป็นโรคขันใส่สมแดง
โอ้คันใส่ส้มแดงอีหยังก่อ
บ่เป็นโรคอันเชื้อราก็บ่มี
บ่เป็นโรคบ่ โอ้เสื้อหน้าก็บ่มีคันใส่ส้มแดงนี่นะ
จ้าบ่มี
ครับ เอามาเบิ่งอีกแน่ป้า โอ้นี่บ่คันใส่ส้มแดงมันแตกกอแบบนี้บ่
สมบูรณ์ แม่นจังซี่แต่ก็จังซี่
เออ
สมบูรณ์ดีปัญญา
หัวเดียวบ่นี่ปลูกหัวเดียวบ่มันแตกกอแบบนี้น่ะ
แม่นหัวเดียวหัวเดียวมันเจ็บดีปัญญา
มันต้นมันอวบบ่ป้าแบบนี้
กลัว
แบบนี้น่ะนะ
ก็ แม่น
บ่มันโอ้
คนน่ะ คนน่ะ
น้ำหนักได้บ่ป้าแบบนี้
น้ำหนักดีแต่ก็พ่อค้าก็มาก
โอ้คัน
พ่อค้าแม่ค้านี่มากปัญญา
โอ้คันไปขายในพ่อค้าแม่ค้ามากแบบนี้น่ะ
แม่นแม่นน้ำหนักดี้
โอ เนาะแต่กอดีก็เนาะ
เป็นตัวดีปัญญา
มาหยามาเบิ่งทั้งพี่เนี่ย นี่เปิดให้เบิ่งอีกแน่นี่ คันฉีดโสมแดงมันซอยในเรื่องหยังอีกป้า
ตัวหนึงจังอัน การอันก็ได้เติบโตนี่ก็ไหวนี่อันหอมวันถึงเดือนดอกนี่วันถึงกำหนดกันถอน
จักมือนี่ครับ
อันนี้20 มือ
โอ้20 มือ
10 มือ
โอ้20 มือเบิ่งมันแตกหัวไปเปิดให้เบิ่งก็คักกันน่ะสองมือกันน่ะ
โบปัญญา
นี่บ่ โอ
ผลงาน้ของสมแดง
อันนี้หยังก่อ
สมแดง
โอ้
สมแดงจ้ะ
ผลงานของโสมแดงนี่บ่
แม่
โอ้ เปิดให้เบิ่งแน่เนี่ย หนักบ่ป้ากันไปนี่หนักบ่
หนักหนักน้ำหนักดี
โอ้น้ำหนักดี
บ่หลายกอกับพ่อกิโล
ครับป้ากับต้นแข็งแรงต้นต้นเลยนะ
เนี่ยปัญญาก็ ไป ย่ำเต่าแห้งดังสวดตัวนี้
โอ้คันลูกแบบนี้นะบ่ โอ้นี่ดีคันต้นสมบูรณ์หมดคันเป็นต้นหอมแบบนี้
คุณแข็งแรง
โอ้สมบูรณ์แข็งแรงบ่ โอ้ ป้าหอมที่สมบูรณ์นี่ป้ามันเป็นแบบไหนครับ
ยังสมบูรณ์
ถอนให้เบิ่งได้บ่ป้า
ได้
ถอนให้เบิ่งก่อนน่ะเบิ่งก่อนน่ะห่างมันจะเป็นยังไง โอ้หอมสมบูรณ์มันเป็นแบบนี้ห่างเป็นยังไงก่อน
ขาวงาม
โอ้แบบนี้สมบูรณ์
แม่
ไม่ถอนให้เบิ่งอีกนี่ง่ายนี่นะถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย มันคือถอนง่ายใช่ไหม
ง่าย
โอ้ ดินหยังก่อน
ล้วนมันยัง
คันถ้าใส่โสมแดง
แม่น บ่เปลืองปุ๋ย
โอ้ บ่เปลืองปุ๋ย อ่ะ ถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย โอ้ เนาะ บ่ยากแม่นบ่ป้า อ่ะ ถอนให้เบิ่งอีกกันน่ะ โอ้ย โอ้ เนาะ ฮากขาวฮากยาวเนาะ โอ้ แตกกอดี ถอนให้เบิ่งอีกก่อนนะป้า น่ะ โอ้ ครับ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย โอ้ย อยากเบิ่งหลายๆ หัวเนี่ย มันสิสมบูรณ์บ่นี่ ครับ โอ้ เนาะ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกก่อนนะป้า โอ้ นี่บ่ คือถอนง่ายแท้ คันใส่โสมแดงนี่บ่
แม่น
โอ้
ถอนบ่ยาก ใส่หยังก็ได้
ครับ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ โอ้ กอนี่เฮ็ดกอใหญ่บัดนี้ อ้าย สมบูรณ์แท้เนาะ ครับ เอา ถอนให้เบิ่งอีกก่อนน่ะป้า
ถอนหลายอันแท้
ฮะ ก็ป้า
ถอนหลายอันแท้ล่ะ
โอ้ย
ถอนง่ายแท้เด้ล่ะ
โอ้ บ่ ถอนหลายอันจะบ่ ถอนเบิ่งเนาะ
แม่น
ว่ามันสิสมบูรณ์แบบใดแม่นบ่ล่ะ
เบิ่งก็เดียวให้เบิ่ง
ให้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นว่าสมบูรณ์
ครับป้า
แดงน่ะ
เอา ถอนให้เบิ่งอีกแน่นี่ เอา เอาเบิ่งกันล่ะ เออ
เอาโลด บ่ว่า
ครับ โอ้ นี่บ่ โอ้ย คือถอนง่ายแท้แม่ ถอนให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ <coughs> โอ้ย ถอนหลายโพดบ่นี่
บ่หลายดอก
ครับ อันป้าซี้ให้เบิ่งก่อนน่ะว่าหอมนี่สมบูรณ์แบบใด เบิ่งหัวเบิ่งหยังก่อนน่ะ
นี่สมบูรณ์ หอมสมบูรณ์ก็เป็นจังซี่ล่ะ จังซี่
แบบนี้บ่
ก็เป็นจังซี่ แล้วก็ลำต้นลำอิหยังมันก็แข็งแรงจังซี่
โอ้ คันแบบนี้สมบูรณ์บ่
แม่น นี่แหละสมบูรณ์
เออ
อันนี้เป็นหอมขาวหอมแบ่ง
โอ้ เป็นหอมแดง ครับ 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 สิเว้าจังใดกับคนที่ปลูกหอมป้า
โอ้ย อยากให้ใส่โสมแดงนั่น เพราะว่ามันดี ใส่กับหอมก็ดี ใส่กับบักพริกก็ดี
โอ้ ครับ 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 ครับ
สมบูรณ์ดีปานหยัง บ่ได้เปลือง
โอ้ นี่เนาะ
แม่น
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ป้า หวัดดีครับ หวัดดีครับ